สวัสดีค่ะ ช่องกระปี๋ชาแนลเด้อค่ะ มื้อนี้เฮามาประปา เพื่อมาขอน้ำค่ะ แล้วก็เห็นต้นไม้สวยๆ ก็เลยมา ก็เลยถ่าย เพื่อสิเอาไปให้ท่านผู้ชมและ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ดอกไม้นี่งามหลาย อันนี้เป็นไม้ใบ ไม้ใบค่ะ สวยค่ะ อันนี้คือต้นโกสนเนาะค่ะ อันนี้แม่นสาวน้อยปะแป้งบ่ ป้าก็จำบ่ได้ คิดว่าน่าจะแม่นเด้ค่ะ เขียวๆ เหลืองๆ นี่ น่าจะเป็นสาวน้อยปะแป้ง ถ้าบ่แม่นจั่งใดก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อ ป้าก็บ่ได้อยู่กับพันธุ์ไม้นี่โดนแล้ว เพราะว่าจั่งใดล่ะค่ะ ด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง บ่พร้อมที่สิได้ดูแลจั่งซี้นะคะ บ่พร้อมที่สิได้ไปอยู่สมุทรปราการโดน ก็บ่มีโอกาสได้อยู่กับจั่งซี้ ป้าเป็นกุ๊ก อยู่แต่ในครัว อยู่แต่หลังบ้าน <laughs> คันแม่นนั่นก็แจ๋ว คันเว้ากันอีกภาษาหนึ่งก็เป็นแจ๋ว ป้าเป็นกุ๊กตามโรงแรม ตามห้องอาหาร สวนอาหาร ป้าอยู่มาหมดค่ะ สนามกอล์ฟจั่งซี้ ป้าก็อยู่มาหมดแล้ว นี่มาพ้อไม้นี่สวยงามมากค่ะ ต้นโกสนป้าก็อยากได้เอาไปปลูกอยู่บ้านป้าคือกัน สวยค่ะ สวย แต่ว่าที่นี่ก็ นี่ของเพิ่นก็เป็นต้นเข็ม แต่ยังบ่ทันได้ออกดอกค่ะ ต้นเข็มบ่ทันได้ออกดอก อันนี้ต้นอิหยังป้าก็บ่ฮู้ นี่เป็นพวกใบ โชว์ใบค่ะ สวยมาก สวยมากค่ะ โชว์ใบ นี่งามค่ะ งาม เพิ่นห้อยไว้เป็นแถว สวยค่ะ สวย นี่ เพิ่นห้อยไว้เป็นแถว งามค่ะ งาม สีม่วง ออกม่วงๆ ค่ะ นี่ป้าก็บ่ฮู้จักชื่อดอก แต่ป้าก็รู้ว่าเพิ่นงาม สวัสดีค่ะ นี่คือช่องกระปี๋ ชาแนลเนาะค่ะ ป้ามาขอน้ำขอไฟ อุ๊ย ขอน้ำยังบ่ทันได้ขอไฟค่ะ ป้ามาขอน้ำที่การประปาสารคามเนาะ ป้ามาเห็น อุ้ย ดอกไม้ ดอกบานชื่น งามค่ะ งาม ดอกใหญ่ๆ โตๆ ป้าก็เลยมาถ่ายเอา นี่ค่ะ ดอกใหญ่ ดอกโต นี่ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่ค่ะ นี่ สวยค่ะ สวย สวยมาก สวยค่ะ
อยากได้ต้นมันบ่
บ่ บ่ อยากได้อยู่ แต่ป้าขอถ่ายก่อน